อ่านพระสุตตันตปิฎกคัมภีร์ที่5ขุททกนิกายขุททกปาฐะเล่มหนึ่ง ว่าโดยคาถาที่1และ2แห่งนิธิกัณฑคาถา กันที่49คัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะว่าด้วยคาถาที่1ถึง2แห่งนิธิกัณฑคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นิธิงนิเทติปุริโสคัมภีเรอุตกันติเก อัฏเถกิเจ สมุปปันเนอัฏฐายะเมภวิสติ ราชโตวาทุรุตัสสะโจรโต ปิริตัสสะวา อินัสวาปะโมคายะทุพิเค อาปทาสุวาติณ บัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระไตรปิฎกเทศนา มหาวิทยาลัยไตรภาคในคัมภีร์ขุททกนิกายขุททกปาฐะกันที่ 49 ว่าโดยนิธิกัณฑคาถาตอนต้นอันกล่าวด้วยความประสงค์ของบุคคลทั้งหลายที่ฝังทรัพย์ไว้ และความแปรไปแห่งทรัพย์ที่ฝังไว้สืบต่อไปตามวาระพระบาลีและอรรถกถา กับธรรมอธิบาย เพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาฟังพระสัทธรรมเทศนา ตอนบาลี ดำเนินความตามวาระพระบาลีที่เป็นนิพนธคาถา ซึ่งได้ยกขึ้นไว้นั้นว่าปุริโสอันว่าบุรุษนิเทติย่อมฝังไว้นี้จริงซึ่งทรัพย์ที่ควรฝังคัมภีเรในที่ลึก อุทกันติเก มีน้ำเป็นที่สุดอัฏเถกิเจสมุปันเนอัฏฐายะเมภวิสติด้วยคิดไว้ว่า เมื่อมีธุระเกิดขึ้นทรัพย์ที่เราฝังไว้นี้จะได้เป็นประโยชน์แก่เรา ราชโตวาทุรุตัสสะอีกประการหนึ่งด้วยคิดเพื่อจะหลีกเลี่ยงซึ่งราชภัยบ้างโจรโต ปิริตัสสะ วา ด้วยคิดจะป้องกันซึ่งโจรภัยบ้าง อินัสวาปะโมกขายะด้วยคิดจะเก็บไว้ใช้หนี้บ้าง พระภิกเข น่าจะเป็นทุกภิกเขนะทุกภิกเข ทุอาปทาสุวา โดยคิดจะไว้ใช้ในเวลาเกิดอดอยากบ้าง ในเวลามีภัยอันตรายบ้าง เอตทัตถายะโรกัสมิงนิธินามะนิทียาติยติ บุคคลในโลกย่อมฝังทรัพย์ไว้ด้วยความประสงค์อย่างนี้ ตาวัสสุ นิหิโตสันโตคัมภีเรอุทกันติเก ทรัพย์ที่เขาฝังไว้ในที่ลึกมีน้ำเป็นที่สุดนั้นเขาถือว่า เขาฝังไว้ดี นัสสัพโพสัพพทาเยวะตัสสะตังอุปกัปปติ แต่ทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้นทั้งสิ้นย่อมไม่สำเร็จแก่เขาทุกเมื่อไป นิธิวาฐานา จาวติคือบางทีทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้น ก็เคลื่อนที่ไปเสียก็มี สัญญาวาสวิมุยติบางทีเขาลืมที่ฝังไว้ก็มี นาคาวาอปนาเมนติบางทีพวกนาคผลักไปเสียก็มี ยักขาวาปิหรันตินังบางทีพวกยักษ์นำไปเสียก็มี อปิยาวาปิทายทา อุทรันติอปัสสโต บางทีพวกญาติซึ่งเกลียดชังกันไปลักขุดเอาเสียก็มี ยะถาปัญญัคโย ยะถาปุญญัคโยโหติ เมื่อสิ้นบุญเมื่อไรสัพพเมตังวินัสติทรัพย์ที่ฝังไว้นั้นก็ฉิบหายไปสิ้นดังนี้ รวมเนื้อความตามที่ได้ยกพระบาลีขึ้นแปลแล้วนี้ว่าบุรุษย่อมฝังทรัพย์ไว้ในที่ลึกจดถึงน้ำ ด้วยคิดว่าเมื่อกิจธุระเกิดขึ้นแก่เราจะได้เป็นประโยชน์แก่เราดังนี้ก็มี คิดว่าจะป้องกันราชภัยโจรภัยก็มีคิดว่าจะเก็บไว้ใช้หนี้ก็มีคิดว่าจะใช้เวลาเกิดข้าวแพงก็มี คิดว่าจะได้ใช้ในเวลามีภัยอันตรายก็มีเป็นอันว่าบุคคลในโลกที่ฝังทรัพย์ไว้ ก็ด้วยความประสงค์อย่างนี้ทั้งนั้นทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้นเมื่อเขาฝังไว้ลึกจนจดถึงน้ำ เขาจึงนึกว่าเขาฝังไว้ดี แต่ทรัพย์ที่เขาฝังไว้ทั้งปวงนั้นย่อมไม่ให้สำเร็จประโยชน์แก่เขาทุกเมื่อไป ด้วยเหตุว่าทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้นเคลื่อนที่ไปก็มีเขาลืมที่ฝังไว้เสียก็มีพวกนาคผลักไปก็มีพวกยักษ์นำไปเสียก็มี พวกญาติซึ่งเกลียดชังกันไปลักขุดเอาเสียก็มี เมื่อสิ้นบุญเมื่อไรแล้วทรัพย์ที่ฝังไว้นั้นก็ฉิบหายไปสิ้นดังนี้ พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ในต้นนิธิกันดคาถาอันกล่าวด้วยขุมทรัพย์เพียงเท่านี้ ตอนอรรถกถา ตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในคาถาปรมัตถโชติกาว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงความวิบัติคือความทุกข์ยากของผู้ที่ปราศจากบุญทั้งหลายไว้ด้วยติโรกุตตคาถา ดังที่ได้แสดงมาแล้วในการก่อนนั้นส่วนในนิธิกันคาถานี้ กล่าวถึงบุญกุศลในการยกการฝังทรัพย์ขึ้น โดยยกการฝังทรัพย์ขึ้นเป็นต้นเหตุเพราะฉะนั้นจึงได้ยกเอานิธิกันดคาถามาไว้เป็นลำดับแห่งติโรกุตคาถา เอทุปติปนัสสะ ก็ต้นเหตุที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าจะตรัสเทศนาซึ่งนิธิกันดคาถานี้มีมาว่า มีกุฎุมพีผู้หนึ่งเป็นคนมั่งคั่งด้วยทรัพย์สมบัติอยู่ในกรุงสาวัตถี โซจรัตโทโหติ บ่แม่นเนาะโซจะสโทโหติปัสสโนกุดุมพีผู้นั้นไม่ใช่แต่จะมีทรัพย์สมบัติภายนอกเท่านั้นก็หาไม่ ยังมีทรัพย์สมบัติภายในคือมีความเลื่อมใสศรัทธาปราศจากเสียซึ่งความตระหนี่ ไม่ได้ยินดีต่อการบริจาคทานด้วย อยู่มาวันหนึ่งกุดุมพีผู้นั้นได้ถวายทานแก่พระภิกษุสงฆ์มีพระพุทธองค์เป็นประธาน ในคราวนั้นพระเจ้าปเสนทิโกศลมีพระราชประสงค์อยากได้ทรัพย์จึงใช้ให้พวกราชบุรุษไปบอกกุดุมพีนั้นว่าเจ้าจงไปนำกุดุมพีนั้นมาหาเรา ราชบุรุษนั้นก็ไปบอกกุดุมพีนั้นว่าดูก่อนคฤหบดีเวลานี้มีพระราชโองการรับสั่งให้หากุดุมพีนั้นกำลังเลี้ยงดูพระภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธองค์เป็นประธานอยู่ด้วยใจอันประกอบด้วยศรัทธาเป็นต้นจึงบอกราชบุรุษนั้นว่าท่านจงไปก่อนเถิดเราจะตามไปภายหลัง ด้วยเวลานี้เรากำลังฝังทรัพย์อยู่เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยเสร็จแล้ว มีพระพุทธประสงค์จะทรงเรียกการทำบุญว่าเป็นการฝังทรัพย์โดยปรมัตถ์ จึงได้ตรัสเป็นนิธิการดคาถาว่า นิทิงนิเทติปุริโสเป็นต้นดังที่ได้ยกขึ้นแปลไว้แล้วนั้นดังนี้ ตถานิทิงนิเทติปุริโสในนิธิการดคาถานี้นั้นมีอธิบายว่านิธินั้นได้แก่ทรัพย์ที่บุคคลฝังไว้ รักษาไว้คุ้มครองไว้อันรวมเรียกว่าขุมทรัพย์ ขุมทรัพย์นั้นมีสี่ประการ ท้าวโรคือขุมทรัพย์ถาวรหนึ่งชังคโมคือขุมทรัพย์แท่งหนึ่งอังคโมคือขุมทรัพย์อวัยวะหนึ่งอนุคามิโกคือขุมทรัพย์ตามตนหนึ่ง ขุมทรัพย์ถาวรนั้นได้แก่เงินหรือทองซึ่งอยู่ที่พื้นดินหรือที่อากาศ หรือที่เรือกสวนไร่นาบ้านช่องอันใดหนึ่งขุมทรัพย์แท่งนั้น ได้แก่ทาสทาสีช้างม้าโคกระบือแพะแกะไก่สุกร หรือทรัพย์อันใดหนึ่งที่เกี่ยวกับด้วยอิริยาบถ ขุมทรัพย์อวัยวะนั้นได้แก่การงานคือศิลปวิทยาที่ติดอยู่กับอวัยวะร่างกายของบุคคล ขุมทรัพย์ติดตามตนนั้นได้แก่ บุญที่สำเร็จด้วยการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา ฟังธรรมเทศนาและแสดงธรรมอันใดหนึ่งซึ่งจะให้ผลอันเป็นที่พึงใจในที่ตน ไปเกิดแล้วนั้นๆแต่ในนิธิกัณฑคาถานี้หมายขุมทรัพย์ถาวร นิเทติทเปติปฏิสาเมติโคเปติคำว่าฝังไว้นั้นคือวางไว้เก็บไว้รักษาไว้ คำว่าบุรุษนั้นหมายบุรุษทั่วไปไม่ว่าหญิงหรือชายหรือกระเทยชนิดใดที่กล่าวว่าบุรุษนั้นโดยมุ่งเอาบุรุษเป็นใหญ่ คำว่าในที่ลึกมีน้ำเป็นที่สุดนั้นคือหมายถึงที่ลึกซึ่งจะต้องหยั่งลงไป ที่ลึกโดยมากต้องถึงน้ำข้างล่างแต่ที่ลึกบางแห่งไม่มีน้ำอยู่ข้างล่างก็มี เช่นในที่ดอนอันหาน้ำยากถึงจะขุดลึกลงไปสักเท่าใดก็ไม่พบน้ำ บางแห่งขุดลงไปถึงน้ำยังไม่ลึกก็มีคำว่าที่ลึกจนถึงน้ำนั้นหมายความว่าลึกด้วยถึงน้ำ รองข้างล่างด้วยคือผู้ขุดกะได้ว่าถ้าขุดลงไปอีกไม่ช้าก็จะถึงน้ำ ที่เช่นนี้จึงเรียกว่าที่ลึกมีน้ำเป็นที่สุด อาเถกิเจสมุปปเนคำว่าเมื่อกิจธุระเกิดขึ้นนั้นหมายความว่าเมื่อกิจธุระที่จะต้องใช้ทรัพย์เกิดขึ้น ผู้ที่ฝังทรัพย์ไว้นั้นก็หวังว่าจะได้ใช้ทรัพย์นั้นตามประสงค์ เอวังนิทานปโยชนังทัสเสนโตเมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง ประโยชน์แห่งการฝังทรัพย์ไว้ดังนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงซึ่งความประสงค์ที่จะหลีกเลี่ยงความฉิบหายของผู้ฝังทรัพย์ไว้ จึงได้ตรัสต่อไปว่าราชโตวาทุรุตัสสะทางนี้เป็นต้นซึ่งมีคำแปลว่า เขาฝังทรัพย์ไว้เพื่อป้องกันราชภัยโจรภัยก็มีเพื่อหลบหนี้ก็มีเพื่อไว้ใช้ในเวลาข้าวแพงก็มีเพื่อไว้ใช้ในเวลามีภัยอันตรายก็มีดังนี้ คำเหล่านี้มีคำอธิบายว่า คำว่าราชภัยนั้นได้แก่ภัยอันเกิดจากราชโจร คือพวกนายโจรที่มีอำนาจอาจร้องเรียกเอาทรัพย์กดขี่ข่มเหงเอาทรัพย์ ได้คล้ายกับพระราชา คำว่าโจรภัยนั้นได้แก่ภัยอันเกิดจากพวกโจรที่ลักขโมยย่องเบา คำว่าหลบหนี้นั้นคือซ่อนหนี้คำว่าข้าวแพงนั้นคือเกิดอดอยากยากที่คนจนจะหาเลี้ยงชีพได้ คำว่าอันตรายนั้นได้แก่อันตรายเกิดจากไฟหรือน้ำหรือเกิดจากพวกญาติที่ไม่รักใคร่กัน ผู้ที่ฝังทรัพย์ไว้ย่อมมีความประสงค์เพื่อจะเลี่ยงภัยเหล่านี้ เอวมัฏฐาทิคมาทิปายัง อนาถาคมาทิปายันติ ครั้นสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงประโยชน์แห่งการฝังทรัพย์ไว้สองอย่างด้วยคาถาทั้งสองอันกล่าวถึงความมุ่งหมายประโยชน์ และความหลีกเลี่ยงความฉิบหายอย่างนี้แล้วเมื่อจะทรงย้ำความประสงค์ของผู้ฝังทรัพย์ไว้ทั้งสองอย่างนั้นจึงได้ตรัสว่า เอตทัทายาโลกัสมิงนิธินามนิธิยติว่าเขาฝังทรัพย์ไว้ในโลกก็ด้วยมีความประสงค์อย่างนี้ คือการที่เขาฝังทรัพย์มีเงินและทองเป็นต้นไว้ในโอกาสโลกนี้ ก็ด้วยมีความประสงค์อย่างนี้แต่เพื่อจะทรงแสดงให้เห็นว่า ทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้นย่อมให้สำเร็จแก่ผู้มีบุญเท่านั้น ไม่ให้สำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ไม่มีบุญ จึงได้ตรัสว่าตาวสุนิหิโตสันโตเป็นต้นจึงแปลว่าทรัพย์เขาฝังไว้ในที่ลึกจดถึงน้ำนั้น ย่อมไม่ให้สำเร็จประโยชน์แก่เขาทุกเมื่อไป เมื่อจะทรงอ้างเหตุที่ไม่ให้ทรัพย์ซึ่งเขาฝังไว้นั้นสำเร็จประโยชน์แก่เขาทุกเมื่อจึงได้ตรัสว่านิธิวานทานาวจวติเป็นต้นซึ่งมีเนื้อความว่าทรัพย์ที่เขาฝังไว้นั้นย่อมเคลื่อนจะไปจากที่ก็มีคือถึงแม้ว่าทรัพย์นั้นเป็นของไม่มีจิตวิญญาณก็ตามแต่เมื่อเจ้าของสิ้นบุญลงในเวลาใดแล้วทรัพย์นั้นก็ย่อมเคลื่อนที่ไปสู่ที่อื่นถ้าไม่อย่างนั้นเจ้าของทรัพย์นั้นก็ลืมที่ตนฝังไว้หรือมีพวกนาคทำให้เคลื่อนที่ไปมีพวกยักษ์มานำเอาไปมีพวกญาติมาลักขุดเอาไปได้ใจความว่าเมื่อเจ้าของทรัพย์สิ้นบุญลงในเวลาใดทรัพย์นั้นก็ฉิบหายหมดไปในเวลานั้นดังนี้สิ้นความในอรรถกถาตอนนี้เพียงเท่านี้ ตอนธรรมถาธิบายตอนนี้ไปเป็นเนื้อความในธรรมถาธิบายว่านิธิกัณฑคาถานี้ กล่าวถึงขุมทรัพย์คือกล่าวถึงขุมทรัพย์ที่บุคคลฝังในพื้นแผ่นดิน ด้วยเหตุว่าในครั้งก่อนโน้นหรือในสมัยนี้ก็ตามย่อมมีการนิยมฝังทรัพย์ไว้ในพื้นดิน สำหรับในประเทศบ้านเมืองที่ไม่มีออมสินหรือไม่มีธนาคารที่จะเก็บทรัพย์ไว้หรือฝากทรัพย์ไว้ ส่วนในประเทศบ้านเมืองที่เจริญรุ่งเรืองแล้วย่อมมีที่เก็บออมทรัพย์ที่เก็บทรัพย์จึงเรียกว่าคลังออมสิน เมื่อธนาคารอันเป็นสถานที่ปลอดภัยยิ่งกว่าฝังฝากไว้ในแผ่นดินในพื้นดิน เพราะการฝังฝากไว้ในพื้นดินนั้นพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้แล้วว่าไม่ให้สำเร็จประโยชน์แก่เจ้าของทุกเมื่อไป โดยมีหนทางเป็นอันตรายอยู่มากคือพระองค์ทรงชี้ไว้ว่าทรัพย์ที่ฝังไว้นั้นเคลื่อนที่ไปก็มี หรือเจ้าของลืมที่ฝังเสียก็มีพวกนาคลักไปเสียก็มีพวกยักษ์ลักไปเสียก็มี พวกญาติลักไปเสียก็มีดังนี้ เป็นต้น ส่วนการเก็บไว้ในคลังออมสินหรือธนาคารที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าแบงก์นั้น ย่อมไม่มีภัยอันตรายเหล่านี้คือทรัพย์ที่เราฝากไว้นั้นเจ้าหน้าที่รับเก็บไว้ให้ดีเสมอ ไม่เคลื่อนที่เสียหายไปทางใดทั้งเราก็ไม่ลืมว่าเราฝากไว้ที่ไหน เพราะเหตุว่าเรามีหนังสือสำคัญถือไว้หากเราลืมเราเปิดดูเวลาใดก็ได้ พวกนาคหรือยักษ์หรือญาติมิตรสาโรหิตที่จะไปลักขโมยเอานั้น ย่อมไม่สามารถจะไปลักขโมยเอาได้ ถึงไฟจะไหม้น้ำจะท่วมก็ไม่เป็นอันตรายเพราะเหตุว่าเมื่อรัฐบาลยังตั้งอยู่ตราบใด ทรัพย์ที่เราฝากไว้ในคลังออมสินหรือในธนาคารของรัฐบาลก็ยังตั้งอยู่ตราบนั้น เราเบิกมาใช้ได้ตามความประสงค์คือถ้าเราอยากเบิกมาใช้ให้ได้ทันใจทุกเมื่อไปเราก็ฝากเป็นแผนกเผื่อเรียก คือถ้าเราฝากเป็นแผนกเผื่อเรียกอันได้แก่เขียนลงไปในสมุดออมสินตรงช่องว่าง เผื่อเรียกคือต่อท้ายคำว่าเผื่อเรียกนั้นแล้วเราเบิกได้ทุกวันไปตามเวลาที่เปิดที่ทำการ ถ้าเราไม่ต้องการจะเก็บไว้สำหรับใช้ เราก็ฝากไว้เป็นแผนกประจำเขียนจำนวนเงินลงไปในบรรทัดที่มีคำว่าประจำต่อท้ายคำว่าประจำนั้นแล้วเราต้องบอกล่วงหน้า6 เดือนก่อนจึงจะเบิกได้ แต่เมื่อเราฝากไว้ที่ไหนเราก็เบิกได้ในที่นั้นได้เท่านั้น จะไปเบิกที่อื่นนั้นไม่ได้ทรัพย์ที่เราฝากไว้ในคลังออมสิน ซึ่งมีอยู่ตามอำเภอและที่ทำการต่างๆดังที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เป็นทรัพย์ที่ไม่สูญหายด้วยผู้ฝากซึ่งแทนที่เราจะต้องจ้างเขารักษาเขาเก็บให้ค่าจ้างเราอีกเขากลับให้ค่าจ้างเราอีกคือให้ดอกเบี้ยแก่เรานับว่า เราผู้ฝากได้เปรียบถึง2ประการคือคลังออมสินรักษาให้เราด้วยให้ดอกเบี้ยเราด้วย โดยเหตุนี้ในสมัยนี้จึงนิยมฝากคลังออมสินกันเลิกการฝังไว้ในแผ่นดินดังที่แสดงมาในพระบาลี อีกประการหนึ่งพระอรรถกถาจารย์ได้ขยายขุมทรัพย์ไว้ถึง4ขุมคือขุมทรัพย์ถาวร1ขุมทรัพย์หน้าแข้ง1ขุมทรัพย์อวัยวะ1ขุมทรัพย์ติดตามตน1ซึ่งท่านอธิบายว่าขุมทรัพย์ถาวรนั้นได้แก่ทรัพย์ที่ฝังไว้ในแผ่นดินหรือที่เก็บไว้ในอากาศ หรือที่เรือกสวนไร่นา คำพระอรรถกถาจารย์คำนี้กินความกว้างขวางทำให้คนทั้งปวงล่วงรู้เรื่องขุมทรัพย์มาก แต่ที่เรียกว่าขุมทรัพย์นั้นเรียกโดยชินปากเท่านั้นคือครั้งโบราณนิยมการเก็บทรัพย์ไว้ในดิน ถึงกับเรียกการติดปากว่าขุมทรัพย์ เมื่อกล่าวถึงเงินที่เก็บไว้ในอากาศก็เรียกหรือเรียกสวนไร่นาแล้ว ก็เห็นได้ว่า คำที่เรียกว่าขุมทรัพย์นั้นได้แก่ทรัพย์ที่เก็บไว้ในที่ต่างๆคือเงินทองที่เก็บไว้ในพื้นดินบ้าง ที่เก็บไว้ในอากาศอันได้แก่ที่เก็บไว้ในที่สูงเช่นเพดานหรือค่าคบต้นไม้เป็นต้น ตลอดถึงทรัพย์ที่เก็บไว้ในที่ดินคือซื้อเป็นที่ดินที่ไร่นาเรือกสวนไว้ ทรัพย์เหล่านั้นทั้งสิ้นเรียกว่าขุมทรัพย์ถาวรทั้งนั้นโดยเหตุนี้การฝากทรัพย์ไว้ในคลังออมสิน หรือในธนาคารซึ่งมีอยู่ในสมัยนี้นั้นก็เรียกว่าเป็นการฝากทรัพย์ไว้เหมือนกัน ทรัพย์ที่เราฝากไว้นั้นเรียกว่าเป็นขุมทรัพย์เหมือนกันแต่เป็นขุมทรัพย์ที่ดีกว่าขุมทรัพย์ซึ่งมีอยู่ในพื้นดินหรือในที่สูง มีเพดานและค่าคบต้นไม้เป็นต้นด้วยเหตุผลดังที่แสดงมา ขุมทรัพย์ที่สองซึ่งเรียกว่าขุมทรัพย์หน้าแข้งนั้นพระอรรถกถาจารย์หมายเอาบ่าวไพร่สัตว์พาหนะ และสัตว์ของเลี้ยงซึ่งเดินไปเดินมาได้โดยเหตุนี้ขอให้เราทั้งหลายผู้ต้องการจะเก็บทรัพย์ไว้เป็นขุมที่สอง จงใช้ทรัพย์ให้ถูกต้องตามข้อที่สองนี้คือเจ้าบ่าวไพร่ไว้ใช้คือจ้างบ่าวไพร่ไว้ใช้ หรือซื้อสัตว์พาหนะไว้ใช้เลี้ยงแพะแกะไก่สุกรไว้ให้เข้ากับสมัย เพราะเหตุว่าการที่บ่าวไพร่บริวารมีสัตว์พาหนะคือช้างม้าโคกระบือและมีสัตว์ของเลี้ยงคือแพะแกะไก่สุกรนั้นย่อมเป็นที่นิยมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว เพราะฉะนั้นพระอรรถกถาจารย์จึงได้จัดการมีบ่าวไพร่ช้างม้า โคกระบือแพะแกะไก่สุกรไว้เป็นขุมทรัพย์ที่สอง เรียกว่าขุมทรัพย์หน้าแข้ง เพราะทรัพย์พวกนี้เป็นทรัพย์เดินได้ด้วยเท้าเรามีโวหารเรียกว่าหากินด้วยกำลังแข้ง แต่ความจริงมีอยู่ว่าแข้งย่อมเดินไปได้ แต่แข้งติดอยู่กับหลังเท้าเท้าต่างหากเดินไป เป็นแต่ไม่มีโวหารนิยมว่าหากินด้วยเท้าหากินด้วยเท้าเท่านั้น เพราะถ้าจะกล่าวว่าหากินด้วยเท้าก็จะเข้าธรรมเนียมของไก่ไป เพราะธรรมดา ไก่ย่อมเขี่ยกินด้วยเท้าจึงมีโวหารนิยมว่าหากินด้วยแข้ง เพื่อแบ่งแยกจากคำว่าหากินด้วยเท้านั้นเสีย เมื่อเรามีบ่าวไพร่สัตว์พาหนะหรือสัตว์เลี้ยงแล้วเราก็ได้อาศัยใช้เป็นกำลังของเรา แต่เราต้องสงเคราะห์เลี้ยงดูให้ดีตามกำลังของเราคือเมื่อเรามีบ่าวไพร่หรือคนใช้สอยเราก็ต้องสงเคราะห์เขาตามหน้าที่ของเราผู้เป็นนาย คือธรรมดาผู้เป็นนายต้องสงเคราะห์บ่าวไพร่หรือสงเคราะห์คนใช้สอยด้วยสถานทั้งห้า คือจัดการงานให้ตามสมควรแก่กำลังของเขา ให้อาหารและรางวัลแก่เขา รักษาพยาบาลเขาในเวลาเจ็บไข้แจกของมีรสแปลกประหลาดให้เขากิน เช่นแจกผลไม้ในหน้าฤดูใหม่ให้แก่เขาหนึ่ง ปล่อยให้เขาไปเที่ยวเตร่ได้ในเวลามีเทศกาลงานเมืองหนึ่ง เมื่อผู้เป็นนายสงเคราะห์อย่างนี้แล้วย่อมจะได้รับผลดีจากผู้เป็นบ่าวไพร่คนใช้สอยทั้ง5ประการถึง5ประการคือ เขาจะลุกขึ้นทำการงานก่อนเราผู้เป็นนายหนึ่งเขาจะถือเอาแต่ของที่เราผู้เป็นนายให้หนึ่ง เขาจะทำการงานให้ดีขึ้นหนึ่งเขาจะนำคุณของเราผู้เป็นนายไปสรรเสริญในที่ต่างๆหนึ่งข้อนี้นายสมควรสงเคราะห์บ่าวไพร่คนใช้สอย กับข้อที่บ่าวไพร่คนใช้สอยจะตอบแทนบุญคุณของนายฝ่ายละ5สถานดังที่แสดงมาแล้วนี้ มีอยู่ในสิงคาโลวาทสูตรคัมภีร์ทีฆนิกายปาติกวรรคเป็นคำของพระพุทธเจ้าได้ทรงสั่งสอนไว้ทั้งนั้น ส่วนสัตว์พาหนะคือช้างม้าโคกระบือที่เราใช้แรงนั้นเราก็ต้องสงเคราะห์เลี้ยงดูให้ดี และใช้งานตามสมควรแก่กำลังของมันคล้ายกันกับสัตว์สงเคราะห์บ่าวไพร่คนใช้สอย คือเราต้องใช้แรงมันตามสมควรแก่กำลังของมันหนึ่งต้องหาอาหารคือหญ้าและน้ำ ให้มันกินตามสมควรหนึ่งต้องรักษาพยาบาลมันในเวลามันมีโรคภัยหนึ่งต้องหาหญ้าหรือใบไม้ที่เขียวอันเกิดขึ้นในฤดูใหม่ให้มันกินหนึ่งต้องปล่อยมัน ในเวลาเลิก การงานแล้วหนึ่งเมื่อเราทำอย่างนี้เรียกว่าเรามีเมตตาแก่สัตว์พาหนะ การที่เรามีเมตตาแก่สัตว์พาหนะนี้ก็เป็นอันว่าเราได้ทำบุญไว้อย่างหนึ่ง ซึ่งจะส่งให้เราไปเกิดในสวรรค์ เหมือนกันกับการทำบุญอย่างอื่นข้อนี้มีพระบาลีในโสนนันทชาดกว่า ธัมมังจรมหาราชวาหเนสุภเลสุจะ อิทะธัมมังจริตวานะราชสักขังคมิสติ มีใจความว่าพระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายผู้เสวยพระชาติเป็นโสนบัณฑิต ได้สั่งสอนกษัตริย์ในชมพูทวีปไว้ว่าดูก่อนมหาราช ขอพระองค์จงทรงประพฤติธรรมในสัตว์พาหนะและพลโยธาเถิดคือจงทรงสงเคราะห์สัตว์พาหนะและพลโยธาเถิด ครั้นพระองค์ทรงสงเคราะห์สัตว์พาหนะและพลโยธาแล้วพระองค์จะได้เสด็จสู่สวรรค์ดังนี้ ส่วนสัตว์ของเลี้ยงมีแพะแกะไก่สุกรเป็นต้นนั้นก็ต้องสงเคราะห์เลี้ยงดูให้จงดีเหมือนกัน จึงจะได้ประโยชน์คุ้มกันกับที่เสียไป ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะให้โทษแก่เราผู้เป็นเจ้าของได้ใจความว่าเราต้องทำให้ขุมทรัพย์ข้อที่สองคือบ่าวไพร่คนใช้สอยและสัตว์พาหนะกับสัตว์ของเลี้ยงนี้ให้จงได้ ในเมื่อเราเป็นฆราวาสวิสัย เมื่อเราได้ไว้แล้ว ก็ต้องสงเคราะห์ให้จงดี ดังที่แสดงมาแล้วนี้จึงจะนับว่าเราเป็นคนมั่งมีคนหนึ่ง แต่เมื่อเรามีขุมทรัพย์ที่1ที่2มาแล้วก็จริงแต่เมื่อเรายังไม่มีขุมทรัพย์ที่3คือการงานและศิลปวิทยา ซึ่งพระอรรถกถาจารย์เรียกว่าขุมทรัพย์อวัยวะหรือขุมทรัพย์เสมอด้วยอวัยวะแล้ว ก็ยังนับว่าเขามีขุมทรัพย์ไม่เพียงพอ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามให้มีขุมทรัพย์ที่3คือศิลปวิทยา หรือการงานอันหาโทษไม่ได้ขึ้นอีกให้จงได้ ตามสมควรแก่ที่เกิดอยู่ของเรา หรือตามสมควรแก่กำลังของเรา ก็เกิดที่เกิดที่อยู่ของเราควรจะต้องใช้ศิลปวิทยาอย่างไร ควรจะทำงานอย่างไรจึงจะเป็นประโยชน์ดี เราก็เรียนศิลปวิทยาอันนั้นให้ได้พยายามทำการงานอันนั้นให้ได้ เช่นที่เกิดที่อยู่ของเราเหมาะกับศิลปวิทยาทางทำไร่นาเรือกสวน ก็เรียนทางทำไร่นาเรือกสวนจนเป็นที่เข้าใจดีจากผู้ที่มีความรู้ทางไร่นาเรือกสวน แล้วก็ตั้งใจทำไร่นาเรือกสวนแต่ขอให้เข้าใจว่าไร่นาเรือกสวนคำนี้หมายสิ่งของต่างกันหมายสิ่งของต่างกันแยกออกเป็นสี่ละคำคือ ไร่คำหนึ่งนาคำหนึ่งเรือกคำหนึ่งสวนคำหนึ่ง ไร่นั้นได้แก่ที่ซึ่งเขาโค่นต้นไม้ลงจุดเผาแล้วปลูกพืชพันธุ์ฟักแฟงแตงเต้าเป็นต้นสวนนั้นได้แก่ที่ซึ่งปลูกพืชพันธุ์โดยไม่ต้องโค่นต้นไม้ลงเผา เรือกนั้นได้แก่ไร่เก่าสวนเก่า หรือไร่ร้างสวนร้าง ซึ่งควรจะทำให้ดีขึ้นอีกนานั้นได้แก่ที่หว่านข้าวปลูกข้าวสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นครูของเทพยดามนุษย์ทั้งหลาย ได้ตรัสไว้ว่าอนวัชกรรมานิเอตัมมังคลมุตตมังการที่ทำสิ่งที่ไม่มีโทษ มีทำไร่นาเรือกสวนเป็นต้นเป็นอุดมมงคลอันวิเศษเพราะเป็นเหตุให้เกิดทรัพย์สินเงินทองในโลกนี้ เพราะเป็นเหตุให้ได้ทำบุญได้ให้ทานรักษาศีลด้วยพืชผลมีฟักแฟงแตงเต้า และข้าวในนาเป็น ข้าวและข้าวในนาเป็นต้นนั้นอีกต่อหนึ่งด้วย ซึ่งจะเป็นหนทางช่วยก่อให้เกิดทิพยสมบัติในอนาคตการภายหน้าเพราะฉะนั้นผู้ที่มีหน้าที่ทำเรือกสวนไร่นา จงดีใจเถิดว่าเราจะได้ประโยชน์อันประเสริฐคือจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากไร่นาเรือกสวนที่เรากระทำและเราจะได้นำพืชผลอันเกิดจากเรือกสวนไร่นาไปทำบุญให้ทานด้วยดังนี้ เมื่อผู้ใดมีขุมทรัพย์ที่1ที่2ที่3ดังที่แสดงไปแล้วนี้ ถ้าผู้นั้นยังขาดขุมทรัพย์ข้อที่4อันมีนามว่าอนุคามินี คือขุมทรัพย์ที่จะติดตามตนต่อไปในภายภาคหน้าอันได้แก่ทานศีลภาวนา ผู้นั้นก็เรียกว่ายังเป็นผู้ขาดแคลนขุมทรัพย์อยู่ เพราะเมื่อผู้นั้นเกิดในภายภาคหน้า เกิดไปในภายภาคหน้าจะต้องเป็นคนยากไร้อนาถา หาทรัพย์สมบัติเข้าของเงินทองไม่ได้อันการเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในสงสารนี้จัดเป็นการเดินทางไกลยิ่งนักธรรมดาผู้เดินทางไกลต้องอาศัยเสบียงอาหารเป็นกำลัง ถ้าขาดเสบียงอาหารแล้วก็ต้องอดตายในกลางทางฉันใดผู้ที่ยังจะเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในสงสารก็ต้องอาศัยเสบียงคือทานศีลภาวนาจึงจะหาความสุขให้แก่ตนได้ฉะนั้น โดยเหตุนี้ทุกคนควรจะฝังขุมทรัพย์ข้อที่4ไว้ให้จงได้คือการให้ทานรักษาศีลฟังพระสัทธรรม คำสอน คำสั่งสอนและแสดงธรรมแก่ผู้อื่นช่วยเหลือผู้อื่นยินดีต่อความดีของผู้อื่น ทำความเห็นให้ถูกต้องในเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์นฤพานให้จงได้ จึงจะได้มีเสบียงเลี้ยงตนต่อไปในสงสาร เมื่อผู้ใดสะสมขุมทรัพย์ข้อที่4ไว้ได้แล้วผู้นั้นเรียกว่าเป็นผู้สมบูรณ์ด้วยขุมทรัพย์4ประการ คือขุมทรัพย์ถาวรขุมทรัพย์ที่ไปด้วยแข้งขุมทรัพย์ที่เสมอด้วยอวัยวะขุมทรัพย์ที่ติดตามตน ดังที่แสดงมาแล้วนี้เพราะฉะนั้นตามที่แสดงมาแล้วนี้ก็เป็นอันได้ใจความในเบื้องต้นแห่งนิธิกัณฑคาถาเต็มที่แล้ว จึงของดธรรมถาธิบายในไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้